อัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งเข้าสู่วันที่ ห้า ของสงครามอิสราเอลกับฮามาสนะครับทั้งจำนวนผู้เสียชีวิต ทั้งโดยรวมและคนไทยและวันนี้มีรายชื่อคนที่ตกเป็นตัวประกันเปิดเผยออกมาแล้วนะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมที่อาจจะรู้จักเป็นครอบครัวก่อนหน้านี้ติดต่อไม่ได้จะได้รับทราบว่า
ค่ะ อืม
คนกลุ่มนี้ถูกจับเป็นตัวประกันและจะได้เอาใจช่วยนะครับเอาเริ่มจากยอดของผู้เสียชีวิตทั้งฝั่งอิสราเอลและปาเลสไตน์ก่อนเสียชีวิตไป หนึ่งพันสองร้อย คน บาดเจ็บ สองพันแปดร้อย คนอันนี้ฝั่งอิสราเอลนะครับส่วนปาเลสไตน์เสียชีวิตไป หนึ่งพันห้าสิบห้า คนบาดเจ็บ ห้าพันหนึ่งร้อย คน
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นความสูญเสียที่สูงมากนะโดยเฉพาะถ้ามองจากมุมของอิสราเอลเนี่ยขึ้นถึง
เยอะมาก ใช่ค่ะ อืม
หลัก หนึ่งพัน คนทีนี้มาดูส่วนของคนไทย
โฟกัสมาที่พลเมืองไทยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบในอิสราเอลค่ะ เสียชีวิตตัวเลขตอนนี้ ยี่สิบ นะคะ บาดเจ็บ สิบสาม ถูกจับเป็นตัวประกัน สิบสี่ มีผู้ที่แสดงความจำนงว่าจะกลับประเทศไทย ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน แล้วก็บอกว่าไม่เดินทางกลับนะ หกสิบสี่ คน จากแรงงานทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น คนค่ะ
ครับจากการแถลงของกระทรวงการต่างประเทศยืนยันตัวเลขนี้นะครับส่วนข้อมูลคนแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันสำนักงานประกันสังคมสรุปออกมาแต่ยังเป็นตัวเลขเดิมคือ
อืม
สิบเอ็ด คนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศบอกว่ามีคนถูกจับเป็นตัวประกัน
ค่ะ
สิบสี่ ณขณะนี้ที่ประกันสังคมตรวจสอบได้คือ
อ๋อ ค่ะ
สิบเอ็ด ท่านนี้นะครับเอาใจช่วยครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องให้คนเหล่านี้ปลอดภัยนะครับคุณเกียรติศักดิ์พาทีอายุ สามสิบเจ็ด ปีมาจากอุดรธานีคุณมณีจิราชาติมาจากอุดรธานีคุณคมกฤษชมบัวจากสุรินทร์คุณพงศธรขุนศรี ยี่สิบห้า ปีจากนครราชสีมาคุณอนุชาอ่างแก้ว ยี่สิบแปด ปีจากอุดรธานีคุณณัฐพรอ่อนแก้ว ยี่สิบหก ปีจากนครพนมคุณบุญถมพันค้องอุดรธานีคุณณัฐาวรีมูลกัน สามสิบห้า ปีจากขอนแก่นคุณปริญญาแต้มกลาง สามสิบเจ็ด ปีจากนครพนม คุณโอวาทสุริยะศรี สี่สิบ ปีจากศรีสะเกษและคุณพัฒนายุทธต้อนโสกรี สี่สิบ ปีจากนครพนม
อืม
อัปเดตเช้าวันนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีจากทางประกันสังคม
ส่วน เก้า แรงงานไทยนะคะ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนของการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะคะ จากการสู้กันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะคะ มีอยู่ เก้า คนด้วยกันค่ะ คุณชาตรีชาศรีจากนครพนม คุณอธิวัฒน์พวงศรีจากอุบลราชธานี คุณธีรพรถาวงกลางจากหนองบัวลำพู คุณสมมาแซ่จ๊ะจากตากนะคะ คุณกรัดกรพุทธสอนจากพะเยา คุณมาโนชศรีทองจากอุดรธานี คุณวิมานวงจำปาจากหนองบัวลำพู คุณสนธยากองสุขจากสุรินทร์ และคุณจิรายุสุขใสจากสุรินทร์ ข้อมูลเช่นเดียวกันค่ะ เก้า เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของสำนักงานประกันสังคมค่ะ
ครับจำนวนแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากที่กระทรวงการต่างประเทศยืนยันคือ ยี่สิบ แต่ตอนนี้ประกันสังคมตรวจสอบรายชื่อยืนยันตัวตนได้
ค่ะ
สิบ คนนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับคุณสมควรพันสะอาดจากกาฬสินธุ์ คุณวิชัยกลปัดจากอุบลราชธานีคุณอนุชาโสภากุลจากอุดรธานีคุณชัยรัตน์สานุสันจากอุดรธานีคุณสัตวัฒน์เพียเอียจากสกลนครคุณไกรสอนอรันทิตจากอุดรธานีคุณจักรพงษ์จันเสนาจากอุดรธานีคุณธีรพงษ์กลางสุวรรณจากอุดรธานีครับคุณศักดิ์สิทธิ์โคตรมีจากอุดรธานีและคุณสมรักสุโภคาจากอุดรธานีเช่นเดียวกัน
นะคะ
ส่วนใหญ่มาจากทางอีสานเกือบหมด
อืมขอแสดงความเสียใจด้วย
นะครับสำหรับแรงงานที่ไปทำงานด้านการเกษตรที่นั่น
ค่ะ ส่วนแผนการอพยพแรงงานนะคะ ให้กลับมาในประเทศไทยค่ะ โดยรัฐบาลของเราก็เตรียมตัวเอาไว้นะคะ จริงๆก็เริ่มเห็นว่ามาทยอยมาแล้วล่ะ เขากลับเองไง ทีนี้นะคะ สายการบิน อิสราเอลแอร์ไลน์ค่ะ อิสราเอล สิบเอ็ด ตุลาวันนี้ เครื่องออกแล้วนะคะ สามทุ่มสี่สิบห้า
ครับ
นะ ก็จะมาถึงไทยนะคะ วันพรุ่งนี้คือ สิบสอง ตุลาคม เวลาตอนเช้าเลยค่ะ สิบโมงสามสิบห้า นาที นี่เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีนอกจากกลุ่มแรกเนาะ วันที่ สิบเอ็ด แล้วเนี่ย สิบห้า คนนะคะ กลุ่มแรกที่จะมาถึงวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
นี่ กลุ่มที่สองเลยค่ะ วันที่ สิบห้า นะคะ สูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเป็นเครื่องบินของกองทัพนะคะ เอ สามสี่ศูนย์ ถึงเทลอาวีฟ แล้วก็จะกลับถึงไทยวันที่ สิบหก คือไปปุ๊บเนี่ย รับมาขึ้นเครื่องแล้วก็ออกเลย ออกเดินทางเลยนะคะ ถึงวันที่ สิบหก เวลาประมาณตีสี่ อีกล็อตหนึ่งค่ะ สิบแปด ตุลาคม จะเป็นกลุ่มที่สาม ได้ประมาณ แปดสิบ คน เครื่องบินพาณิชย์นะคะ แล้วก็กลับถึงไทยวันที่ สิบเก้า ตอน สิบเอ็ด โมงค่ะ
อืม
ข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับวันพรุ่งนี้สิบห้าคนที่จะกลับมานะข้อมูลเพิ่มเติมคือเป็นกลุ่มคนที่
ค่ะ
ทำงานอยู่ใกล้พื้นที่สู้รบพื้นที่สีแดงเลย
อืม
เป็นการจัดลำดับความสำคัญของสถานทูตไทยที่จะเอาคนกลับมาก่อนเนี่ย
ค่ะ คนที่เสี่ยงมากๆ
ใช่
ให้ได้กลับก่อน
คือแน่นอนแหละพอเขาออกมาจากพื้นที่นั้นน่ะความเสี่ยงเขาก็ลดลงแต่สภาพจิตใจ
หนักกว่าชาวบ้านไง
แล้วในสิบห้าคนนี้บางคนก็อาจจะได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับจึงเป็นเหตุผลที่สิบห้าคนนี้เรียกว่าอยู่ในพื้นที่เข้มข้นเลย
อืม ต้องกลับก่อนแล้วล่ะ
ก็ต้องทยอยกลับมาก่อนหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ความเสี่ยงจุดที่เขาทำงานเนี่ยห่างออกมาเรื่อยๆเขาจัดลำดับความสำคัญกันแบบนี้
ค่ะ อา อืมๆ